นั่นแหละ
เดี๋ยว ค่อยถ่ายนี่
อันนี้เขาให้คุณขึ้นไปนั่นได้ใช่ไหมนี่ก็องค์นี้แหละนี่องค์นี้แหละเออองค์เล็กใช่
อ๋อมาเปลี่ยนใช่ไหม
พระทิพย์
ผมถ่าย
เฮ้ย มันต้องมีคนใดคนหนึ่งนะ
ไปเลยไปกัน
อีหยังเนี่ยนี่จะก็จุ่มจุ่มจริงจริง
อ๋อคุณแม่ไม่ต้องคุณบ่
คุณเข้ามา ขอให้ได้พูด หลวงปู่ยังไงผัวเลยเลย
รวดเต้ารวดเต้า รวยยั่วรวยยั่ว
แล้วรอน้ำเตจ้า รักหนูคนเดียว เสร็จยังคุณ เออเร็วเร็วเร็วดูต่างยังจังสันบ่เห็นหคนซ้ำจะคนอยู่ใส่
เห็นหมดคน เอาขึ้นอีกวะหนามันน่ะ
เจ๊มาหันมาหาเจ๊สิ เออ เออให้มันตั้งตรงกว่านั้นได้ไหมอ่ะ
ตั้ง ให้มันตรงไม่ใช่ตั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจออ่ะ
ตั้งจอตรงขึ้น
เออ จอมันนอนได้แค่นั้นใช่ไหม
ตั้งตรงได้ตั้งตรง
มันตั้งได้
เออนั่นแหละนั่นแหละต้องตั้งอย่างนั้น
ขึ้นได้ เออ
ตั้งเอง มันได้วะล่ะมันบ่ได้เห็นเจเลยล่ะอ่ะ
เขาว่าท่านมาก
ให้เจ้าของแล้วมาก่อนเดี๋ยวก็คนเดินมาก็จะมาตามโทรศัพท์เธอนะเธออย่าไปหาตั้งตรงนั้นคนจะเดินเข้ามาก็จะมาตามโทรศัพท์เธอ
ไปสิมาคำปะเนี่ย
บุญส่งเอามาตั้งข้างหน้าหนุ่มตั้งข้างหน้าแล้วโชว์มาหาคุณอย่าไปตั้งตรงนั้นเลย
ไม่เช้า สักครู่ใจเย็น
อันนี้พระสมัยสุโขทัยนะคะนี่อันนี้800 ปีนะ
จ้ะ
เออ เขามักจะสร้างพระปางประทานพรแบบเนี้ยคอยซ้ายไปขวา กดหรือยังเจ้ก็กดว่า
ยัง ให้แกมองเห็นในเสียกดเลยบอกมันจะกดแล้วนะ
ไม่ได้
ยิงใส่กล้องก่อน
ไกลปะนั่นก็ไม่เห็น
ตัวหนึ่งก็มีข้างหน้ากันบุญส่งเร็ว คนเขาขึ้นมาก็จะมาตามกล้องคุณนะ
อืม ของผม
คุณเอามาข้างหน้าเนี่ยให้หันมาหาตัวเองตั้งตรงนั้นแล้วหันมาหาตัวเอง
ช้า ผมช้าผม ยังไม่ได้
ไม่ใช่
ขึ้นเลย
คนจะขึ้นมาก็จะมาตามกล้องคุณ
ไม่มีใครขึ้นมาหรอก
บอกมืดแล้วเขาไม่ขึ้นหรอก
แต่มีคนมารอ
ไม่รู้แหละถ้าเขามาล่ะ หันมาข้างหน้ามันได้คุณ
อืม
สวดหมดเลยเหรอ
ไม่ต้องนะสวดเอาแต่สั้นๆพอ
เอา
โยโสอะ
อะไร
ไม่สั้นแล้ว
สั้น